ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์
ทิดบ้วนบางประมา มาแล้วครับ เชิญท่านรับฟังเสียงกันเถิดนา ทิดบ้วนคุยสาระแทรกวิชามีเฮฮาตามประสาทิดบ้วนเอ่ยแนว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  <laughs> ท่านผู้ฟังครับ ผมจะแหล่ยาวกว่านี้ ก็เกรงว่าท่านจะรำคาญ บางคนไม่ชอบก็มี แต่ว่าบางคนชอบก็บอกว่าอาจารย์แหล่ยาวๆเลย ก็เพราะว่ามีแฟนรายการผมหลายท่าน เคยไปฟังผมบรรยาย ผมก็พูดไปร้องไปเล่นไป นะฮะ ให้ท่านได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินกันไปอย่างนั้น แต่ว่าปกติถ้าผมขึ้นแหล่บนเวทีนี่ ผมจะไม่ได้ขึ้นโดยบทนี้หรอก นะแล้วก็ผมก็ไม่ได้มีบท เวลาผมแหล่ผมก็ไม่ไม่ได้มีเนื้อ ท่องไว้ก่อนไม่มีแต่ยกเว้นอันนี้มันเป็น แหล่ต้นรายการก็อยากให้มันเหมือนกัน นะครับแต่ถ้าผมขึ้นเวทีผมจะขึ้นแบบนี้นะฮะ สวัสดีพี่น้องทั้งหลายทั้งหญิงและชายที่มาวันนี้ทิดบ้วนบางประมาก็แสนยินดีที่มาวันนี้อะไรก็ว่าไป นะฮะหรือก็ หลากหลายแล้วแต่เหตุการณ์เฉพาะหน้านะครับ การแหล่มันก็เป็นการอนุรักษ์ ความเป็นไทยๆของเราอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านจะติดตามฟังทิดบ้วนบางประมาหนุ่มเหนือน้อยหน้ามนคนเสียงเหน่อ นะทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นำเสนอท่านสดท่านที่ต้องการคำตอบเร่งด่วน กรุณาติดตามสดทาง เฟซบุ๊ก จันทร์พุธศุกร์ จันทร์ศุกร์ทุ่มครึ่งวันพุธหนึ่งทุ่ม นะฮะ อย่าพิมพ์คำตอบเข้ามาและหวังว่าจะตอบเดี๋ยวนั้นทันทีไม่มีครับ และบางเรื่องนั้นเราไม่สามารถจะพิมพ์ตอบได้ แบบสั้นๆเรื่องการเกษตรนั้นมันเราไม่รู้ว่าแต่ละท่านนั้นมีพื้นฐาน มากน้อยแค่ไหนอย่างไรด้วย นะฮะแล้วก็ถ้าจะชมทางโทรทัศน์ ก็ตีห้าครึ่งถึงหกโมงวันเสาร์วันอาทิตย์ ทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบ และถ้าเผื่อท่าน จะ ฟังคลิปเสียง ก็จันทร์ถึงศุกร์มีเช้า แปดนาฬิกากับ สิบแปดนาฬิกาตอนเย็นนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ตามติดทิดบ้วน ติดตาม ประสบการณ์ชีวิตทิดบ้วนบางประมาที่ผ่านมากันนะครับ ท่านฟังครับ คนไทยเราเนี่ยนะ ต่อให้ยากจนข้นแค้น ทุกข์ยากขนาดไหน พอเนื่องในโอกาสวันสำคัญสำคัญเนี่ย เราก็มักจะทำบุญ แล้วเดี๋ยวนี้ บางคนบอกว่าไม่รู้จะทำอะไร ผมก็แนะนำว่า เงินทองไม่ค่อยมี แต่เรามีกล้าไม้มีต้นไม้ เราก็ปลูกต้นไม้ให้ประเทศ ช่วยกันปลูกคนละต้น เจ็ดสิบกว่าล้านคน ก็จะเกิดต้นไม้ เจ็ดสิบกว่าล้านต้น และก็สัญญา ปฏิญาณตน ว่าจะเป็นผู้ดำรงตนอยู่ในศีลในธรรม ก็ไม่ต้องเอามากหรอก ศีลห้าข้อ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ทำร้ายทำร้ายผู้อื่น นะ ด้วยความทุกข์ทรมานทั้งหลายทั้งปวง นี่ นะครับและเราก็ ไม่ประสงค์ต่อทรัพย์ของผู้อื่น ไม่ประพฤติผิดในกาม นะครับ แล้วก็ เป็นผู้ที่ไม่พูดจาโกหกหลอกลวง แล้วก็ไม่ดื่มสุราเมรัยเครื่องดองของเมาอบายมุขทั้งหลายทั้งปวง นี่ก็คือข้อห้าม ศีลห้าข้อทำห้าข้อ นะถ้าทำได้ก็ สังคมก็เป็นเป็นสุขแล้วสงบสุขแล้ว ทีนี้เนื่องในวันสำคัญเนี่ยผมก็เชิญชวนท่านปลูกต้นไม้ ใครฟังผมที่ผ่านมาผมก็แนะนำว่า ถ้าที่เยอะ ไปปลูกป่าไปสร้างสวน ไปทำไร่แต่ทำไร่นี่ไม่ได้พูดถึงนะครับ แต่ว่าทำได้ที่ห้าสิบไร่ร้อยไร่ไปปลูกอ้อยทิ้งไว้ นะ ก็ดูแลเป็นช่วงๆแค่นั้นเอง แต่ถ้าที่น้อย ปลูกพืชผสมผสานยังไงแล้วก็ จะปลูกอะไรให้มันได้เงินได้ทองนี่ก็พูดไปแล้วท่านก็ไป ฟัง นะในคลิปเสียง เมื่อทิดบ้วนชวนคุยยามเช้ายี่สิบแปดเนี่ยนะครับ พี่น้องครับ ทีนี้ ไอ้การปลูกต้นไม้นี่ เราจะไปฝันหวานไม่ได้นะครับ นะ นึกว่ามันง่ายๆปล่อยเทวดาเลี้ยง อดีตอาจจะง่ายแต่ปัจจุบันไม่ง่ายอย่างนั้นแล้ว ที่มันไม่ง่ายเพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเยอะครับ คนที่ปลูก ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่นู่นไม่นี่ อ้าวก็เลยกลายปล่อยให้พื้นที่ตัวเอง เป็นแหล่งแพร่โรคแมลง ไอ้โรคแมลงมันก็เยอะ นะครับ แล้วมันก็ต้องต่อสู้ชีวิตของมันเหมือนกัน นี่เพราะ วันนี้ก็จะรวบรวมว่า เวลาท่านคิดจะปลูกต้นไม้ขึ้นมาปั๊บเนี่ย มันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น นะครับ อ้าว ปัญหาแรก เวลาไปมีที่เนี่ย จะไปปลูกต้นไม้ บางทีมันไม่อยากไปมันเบื่อ เบื่อใคร เบื่อคนข้างบ้าน ไอ้คนข้างบ้านนี่ ไม่ใช่ข้างบ้านข้างที่ ไอ้คนข้างที่นี่มันแล้วแต่ว่าไอ้ข้างที่เรานะมันแสบแค่ไหนครับ นะ อย่างบางคนเนี่ย ตอนเราไม่ได้ไปทำอะไร เขาก็มีความประสงค์ จะใช้ที่เรา รุกที่เรา เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่อยากจะเห็นเรามาที่เรา นะเขาก็จะก่อกวนด้วยระบบกวนประสาทหลากหลายรูปแบบ นะ จนกระทั่งทำให้เรารู้สึก เฮ้ยไม่อยากไป เบื่อไม่อยากเห็นหน้ายายคนนี้ นี่ประการหนึ่ง บางคนก็ชอบรุกที่คนอื่นเขา งั้นเวลาท่านไปมีที่เนี่ย ปักหลัก ขึงรั้ว อันนี้สำคัญครับ อย่างน้อยที่สุด มีหลักเขต นะฮะตามหมุด โฉนดหรือจะเป็นตามแนว เว้นระยะห่างๆไปก่อนก็ได้ถ้ายังไม่สร้างรั้ว เอาเมล็ดมะขามไปหยอด นะมันก็เป็นรั้วบ้านได้ นะครับอ้าวอันนี้ก็ท่านกรุณาไปฟังย้อนหลังในตอนที่ผมพูดถึงเรื่องรั้วบ้านรั้วต้นไม้อะไรก็ว่าไปนะ อันนี้คือปัญหาจุกจิกกวนใจ นี่คนเวลาไปมีที่เขาเนี่ย แล้วปัญหามันไม่ได้ไปปลูกมันไม่ได้ไปทำเพราะอะไรครับ เพราะว่าไม่ทำถนนเข้าที่ครับ นะเอาไปยืมมีถนนหลวงมีถนนสาธารณะ แต่อีเวลาจะเข้าไปในที่เราเนี่ย มันไม่รู้จะเข้ายังไงนานๆมาทีมันรก เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ไม่สะดวกก็เลยไม่ไป เพราะฉะนั้น ท่านกรุณา ไปทำทางเข้าที่ ไม่ต้องเข้าไปลึกหรอก เอาสัก ห้าเมตรสิบเมตรอะไรก็ได้ แล้วก็ไปสั่งซุ้มกระต๊อบ มาไว้สักหลังหนึ่ง อย่างน้อยรถเข้าไปจอดได้ นะแล้วก็มีที่พักพิง ที่จะ บังลมบังเงาอะไรก็ว่าไป อย่างนั้นนะครับ มันจึงจะเกิดการไป ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะเพราะว่า เคยทดลองมาแล้ว นะฮะ บางทีแค่ ประหยัดขี้เหนียว ไม่เอาหินคลุก มาโรยถนนเท่านั้นแหละ ถนนมาเข้าไม่ได้มันแฉะหญ้ามันขึ้น รถติดลม นะก็เลย ไม่ได้พัฒนาพื้นที่นั้นไปเลย นะครับนี่ก็เป็น ปัญหาที่เกิดขึ้น ด้วยเรื่องง่ายๆ แค่ไม่ทำทางเข้าที่แค่นั้นเองแหละครับ ก็เลยไม่ได้ไป เลยปล่อยรกร้างว่างเปล่า ไปก็ไม่รู้จะทำยังไง นี่ก็เป็นปัญหา นะฮะ เพราะฉะนั้นอีกปัญหาหนึ่งก็คือว่า ยังไม่ทันจะไปปลูก ไปทะเลาะกับคนข้างๆเขาสมดแล้ว ไอ้อย่างนี้ก็จบเลย นะทีนี้เอาสมมติว่าทุกอย่างดีพร้อมแล้วจะไปปลูกต้นไม้ ไม่เตรียมการล่วงหน้าครับ ทำเกษตรนี่คิดวันนี้ปุ๊บปั๊บแบบนี้มันไม่ได้ มันไม่เหมือนงานในคอมพิวเตอร์มันไม่เหมือนโรงงานอุตสาหกรรมไปเดินเครื่องชึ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 งออกมา เกษตรมันต้องเตรียมแต่เนิ่นๆท่านจะปลูกต้นไม้ฤดูฝนเนี่ย มันก็ต้องเตรียมการมาตั้งแต่มกรากุมภานุ่น นะ เมล็ดพันธุ์อยู่ที่ไหน อ่าเมล็ดพันธุ์อาจจะไม่ยาก ไปตลาด ไปร้านค้าก็อาจจะหาได้กิ่งพันธุ์ดีล่ะเป็นยังไง เพราะฉะนั้น การหาเมล็ดพันธุ์ดีคืออะไร คือเมล็ดพันธุ์ที่ยังมีชีวิต เวลาไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาท่านลองดูนะ ล็อตนี้เขาผลิตล็อตที่เท่าไหร่ อันนั้นก็ไม่ต้องสนใจมากสนใจว่า วันสิ้นอายุ ถ้าภาษาฝรั่งจะเขียนว่า อี เอ็กซ์ พี expire หมดอายุ วันหมดอายุวันไหน ถ้าไปซื้อเมล็ดพันธุ์เก่าเก็บ หมดอายุเอามาหยอดมันก็ไม่งอกมันตายแล้วครับ นั้นเมล็ดพันธุ์ต้องมีชีวิต แต่ถ้าเมล็ดพืช เอาไปต้มกินเอาไปบดไปทำอะไรก็แล้วแต่อันนั้นเมล็ดพืช มีชีวิตไม่มีชีวิตก็ได้ ลักษณะดีไม่ดีไม่รู้ เมล็ดพันธุ์ต้องมีชีวิต เปอร์เซ็นต์ความงอกดี ผลผลิตสูง ต้านทานโรคแมลงศัตรูดีท่านก็ดูสิ ว่าเราจะปลูกพันธุ์ไหนอย่างไรของบริษัทไหนหรือจะสั่งจากใคร นี่สำคัญมากเลยพอเราเริ่มต้นจากพันธุ์ดีแล้วโอ้ การเจริญเติบโตมันดี นะครับ กิ่งพันธุ์ บางทีเราได้มาเนี่ยมันไม่ตรงปก <laughs> ไอ้คำว่าไม่ตรงปกนี่ มันเป็นศัพท์ ที่เกิดขึ้นในยุคหลัง มีคนเอารูปคนหน้าตาสวยๆมาใส่ แต่ตัวเองอะหน้าตาไม่เป็นอย่างนั้นพอนัดเจอกันเข้าโอ้ไม่ตรงปกนะก็เรียกเรียกว่าไม่ตรงปกเหมือนกันครับ ได้กิ่งพันธุ์มา เขาบอกว่าเป็นพันธุ์ สมมติมะม่วงเอาเขียวเสวย มันกลายเป็นมะม่วงสามฤดูไปซะแล้ว อย่างนี้ ก็เรียกว่าไม่ตรงปกเพราะฉะนั้นท่านจะต้องสืบเสาะ หาแหล่ง นะต้นพันธุ์ที่ สั่งเขาทำครับ ไอ้ที่ว่าสั่งเขาทำเพราะอะไร เพราะไม่งั้นถ้าเขาผลิตมาแล้ว ต้นพันธุ์มันอยู่ในถุง รากมันก็ม้วนมันก็ขดอยู่ในถุงมาตั้งนาน เพราะไม่มีคนมาซื้อ หรือบางทีก็รากทะลุเข่งออกมานะต้นแก่งักแล้ว อย่างนี้ก็ ไม่ดี กิ่งพันธุ์ดีต้องเป็นกิ่งที่ เมื่อขยายพันธุ์มาแล้ว ลงถุง รากเริ่มแทงทะลุถุง นะครับ อ่าสมมติว่า อ่าทาบมาแล้ว มันก็ควรจะมาอยู่ในถุง อ่าอยู่ในราวประมาณสัก ยี่สิบวันเดือนหนึ่ง ลงปลูกเลยโอ้โหอย่างนี้รากจะพุ่งเดินพูดเลยครับ นะหรือเอาถ้าไม่ทันการใส่เข่งไว้ก่อน เราก็ปลูกไม้ เราไปได้กิ่งพันธุ์มาแล้ว เราก็ไปซื้อเข่งมานะครับแล้วเราก็ปลูก นะครับทีนี้ไอ้เข่งนี่ บางทีเราก็ตั้งไว้ เวลาจะเอาไปปลูก ก้นมันผุก่อนครับ ยกไปปุ๊บโผล่เสียทั้งเข่งเลย เพราะฉะนั้น ก้นเข่ง ก็หาอะไรมาลองลองกันไว้หน่อยก็ดีนะ เออ อย่างนี้ แล้วเวลาถ้าเป็นเข่งไม้นะ เราก็ลงทั้งเข่งได้เลย นะครับ นี่ ทีนี้กิ่งพันธุ์ดีอีกอย่างก็คือว่ามันไม่มีโรคไม่มีแมลงที่จะ อ่าที่จะ ติดไปกับกิ่งพันธุ์ โดยเฉพาะโรคที่เกิดจากไวรัส ถ้าคุณปลูกส้มโอ ปลูกพืชตระกูลส้มต้องอยู่ยาว ระวังโรคทริเซซ่าที่เกิดจากเชื้อไวรัส อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ อ้าวคราวนี้ไปอีกเรื่องหนึ่งคืออะไรครับ เวลาลงมือปลูกครับ เวลาลงมือปลูกนี่ บางคนก็ไปถึงปั๊บก็คว้าจอบคว้าเสียม ขุดหลุม แล้วก็แหมขุดมาตรฐานด้วยนะ ห้าสิบคูณห้าสิบลึกห้าสิบเอาต้นไม้ไปปลูกเสร็จเรียบร้อย ฝนลงสองงวด ตายครับ เพราะอะไร น้ำขังอยู่ในรูนั่นเอง คนบอกโอ้ยเดี๋ยวนี้ง่ายเตรียมดิน ไปหาเครื่องมาสินะเป็นสว่าน ไปถึงก็เจาะจูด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 เป็นรู แล้วก็เอาต้นไม้ไปปลูก ตายครับ น้ำมันขังในรู เพราะฉะนั้นก่อนปลูกเตรียมที่หรือยัง เตรียมยังไง ทางระบายน้ำมีไหมอ่ะถ้ามีระบายน้ำออกได้สบายยังไงก็น้ำไม่ท่วมไม่ขังอ่ะอันนั้นก็ว่าไปไถที่ได้ แต่ถ้าไม่มีทางระบายน้ำน้ำมันจะขัง ต้องไปยอมว่าจุดสุดท้ายนะที่น้ำจะระบายไปกองอยู่นะมันตรงไหน อันนี้ขุดร่องขุดคูหรือจะขุดบ่อเล็กๆบ่อน้ำตื้นเขาเรียกบ่อรองรับน้ำรอการระบายนะจะทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่นั้นไม่ท่วมไม่ขัง จากนั้นท่านยังไงก็ต้องไถที่ครับ การไถที่เป็นการหมกหมักกำจัดวัชพืช พอไถที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปล่อยให้วัชพืชขึ้นมา พอไถที่เรียบร้อย เราหมกหมักวัชพืชไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันขึ้นมาอีก ถ้ารอได้นะ เอาสารกำจัดวัชพืช ฉีดพ่นไอ้ต้นอ่อนๆที่มันขึ้นมานะ อีกสักงวดหนึ่งนะก็คราวนี้ก็เกลี้ยงละ จากนั้นดูสิครับว่าพืชเราจำเป็นต้องยกล่องไหม เพราะเราจะปลูกอะไรล่ะ ถ้าจำเป็นยกล่องล่องสูงเท่าไหร่จัดระบบระบายน้ำ แต่ถ้าปลูกไม้ป่าไม่ต้องยกล่อง แค่จัดให้เป็นแนวระบาย ก็ว่ากันไปทำไมต้องไถที่ก่อน เพราะว่าถ้าเราไปขุดหลุมไปเลยมันจะกลายเป็นดินร่วนโปร่งซุยเฉพาะในหลุมในรู ถ้าฝนตกเยอะน้ำมันจะขัง แล้วน้ำมันจะท่วมตายครับ นะ นี่ก็อีกปัญหาหนึ่ง ปัญหาต่อไปคืออะไรครับ ก็คือว่าเวลาท่านปลูก ท่านตั้งตรง ตั้งต้นไม่ตรง ฝังไม่ลึก หรือฝังลึกเกินไป นี่เพราะฉะนั้นต้องดูครับ ถ้าเป็นกิ่งพันธุ์ที่มีการทาบมาก็เอาตรงระดับแนวแนวทาบ ตรงนั้นแหละ นะถือว่าเป็นแนวระดับดิน นะครับ ฝังตื้นไป นะ ลมพัดมาก็จะล้ม ลึกไป รากก็จะหายใจไม่ออก นะครับ ตั้งต้นไม่ตรง ตั้งต้นไม่ตรงบางคนบอกตรงแล้ว อีตอนผมปลูกผมตั้งตรงแล้วนั่นแหละครับ อีตอนปลูกตั้งตรง พอฝนมันลงมา หรือรดน้ำเข้าไปต้นมันเอ็นมันเอียง เพราะฉะนั้นเวลาเขาปลูกเขาถึงมีไม้หลักเนี่ย ปักประคองให้ต้นเนี่ยมันตรงครับ แล้วเวลากดดินเนี่ยอย่าไปกดดินโดยรอบแต่กดตรงโคนน่ะ นะนั้นเวลาปลูกเสร็จเขารดน้ำรดน้ำเสร็จแล้วเขาเอามือเนี่ยนะนิ้วชี้นิ้วโป้งเนี่ยกดไอ้ตรงลำต้นน่ะตรงนั้นน่ะให้แน่น แล้วจึงเอาไม้หลักเนี่ยปัก ปักแล้วอย่าผูกแน่นผูกประคอง ถามว่าเอาถ้าต้นไม่ตรงแล้วมันเป็นไง อ้าวต้นไม่ตรงมันก็เอียงเลยครับ <laughs> เอาเอียงแล้วมันยังไงเอียงแล้วคราวนี้มันก็แตกกิ่ง แตกกิ่งออกมาเลอะเทอะ นะฮะต้นก็ ไม่เป็นทรงไม่เป็นพุ่ม ก็เกิดการรกทึบเดี๋ยวก็ต้องมาตัดแต่งใหม่อะไรต่ออะไรแทนที่ต้นมันจะสูงปื๊ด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 ขึ้นไป นี่อันนี้คือต้นไม่ตรงท่านไปดูนะครับในสังคมเนี่ย ท่านไปดูเถอะครับ ในทุกสังคมเนี่ย ถ้าทุกอย่างมันตรงไปตรงมาแล้วก็ มันก็ไม่วุ่นวายต้นไม้เหมือนกัน นะปลูกไม้ป่าปลูกไม้ผล นะต้นตั้งตรงดีเนี่ยการแตกกิ่งทรงพุ่มมันจะดูดีสวยงาม นะครับ นี่ ทีนี้ไอตอนที่เราไปปลูกต้นไม้ใหม่ๆเนี่ย มันเหมือนเด็กอ่อน มันเหมือนเด็กเล็กอ่ะ ท่านไปดูเลยครับท่านเลี้ยงเด็กเล็กมาเป็นไง มันก็ต้องอุ้มชูดูแลประคับประคองลิ้นไม่ให้ตายไรไม่ให้ตอมยุงไม่ให้กัด ฉีดวัคซีนป้องกันโปลิโอนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นเวลาท่านไปปลูกต้นไม้ใหม่ๆในพื้นที่เนี่ย ท่านก็ควรที่จะ หมั่นดูแล จนกระทั่งเริ่มเห็นเขาแตกใบชุดที่หนึ่งแตกใบชุดที่สองถ้าได้ถึงสามชุดแล้วก็เอาละ เขาพอสู้กับโลกภายนอกได้แล้ว นะอันนั้นก็สบายนี่เราก็ดูหน่อยว่าไอ้ต้นไม้ที่เราไปปลูกเนี่ยไอ้ตอนวัยอ่อนตอนต้นเล็กๆเนี่ย มันมีศัตรูอะไรครับที่รบกวน นะ ศัตรูอะไรแล้วอย่าไปรังเกียจครับ ถ้าจำเป็นต้องพึ่งพาสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืช มันก็ต้องทำ เพราะถ้าไม่เป็นของที่มันไม่มีประโยชน์นะมันอยู่มาไม่ได้ถึงทุกวันนี้หรอก มันเป็นของที่จำเป็น นะ เราก็ใช้ให้ถูกแค่นั้นเอง ใช้ให้ถูก ลำดับแรกก็รู้จักคุณสมบัติของสารเคมีนั้น ว่ามันมีประสิทธิภาพใช้ทำอะไร นะใช้อัตราเท่าไหร่ ฉีดพ่นแบบไหน แล้วก็มันมีฤทธิ์ตกค้างอยู่กี่วัน เพราะฉะนั้น มันยากตอนเริ่มต้น ทีนี้ถ้าเริ่มต้นดินมันดีน้ำมันดีการดูแลรักษาดีโอ้โห มันจะพุ่งพรวดเลยครับ แล้วปลูกต้นไม้เนี่ย มันไม่เหมือน อะไรบางอย่างที่ เราไปเนรมิตมันไม่ได้ แม้ว่าวันนี้เราไปซื้อไม้ล้อมต้นใหญ่ๆมาปลูก แพงด้วยแล้วก็ความแข็งแรงก็สู้ไม้ที่ปลูกแต่ต้นไม่ได้ เมื่อตอนผมหนุ่มๆนะ ไปซื้อที่อยู่ที่บ้านสุพรรณบุรีบ้านเกิด นะครับ ปรากฏว่า ตอนนั้น ที่มันร้อนๆมันร้อนมากเลย ผมก็อาศัยต้นตะขบ ปลูกบังร่มไปก่อน นะแล้วกว่าผมจะได้ปลูกตะขบเป็นเนี่ยนะ โอ้โหผมก็ขุดมาก็ตายขุดมาก็ตาย จนวันหนึ่งจึงค้นพบวิธีว่าอ๋อขุดปั๊บต้องรดน้ำปุ๊บเลย ตอนไปสกัดรากมาน่ะเอามาปลูกอย่างนั้นเป็น ไม่งั้นตายตะพืชแหละครับ นะอ้าวพอเริ่มจากต้นตะขบผมก็ไปเห็นที่ไหนโอ้โหต้นไม้เขาสูงสิบเมตรยี่สิบเมตร นะก็นึกว่าโอ้โหจะไงจะให้สวนเป็นอย่างนั้น ก็วันหนึ่งก็คิดได้ก็รีบปลูกรีบดูแลรักษาวันหนึ่งมันก็โตตอนนี้ปรากฏว่าโอ้โหผมเข้าไปในบ้านผม มันเป็นป่าใหญ่ริมแม่น้ำท่าจีนเลยครับ อันนี้ก็เรียกว่าปลูกป่าให้แผ่นดิน นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการปลูกต้นไม้แต่ว่าปัญหามันก็ไม่ได้มีเท่านี้เอาเป็นว่าใครปลูกต้นอะไรมีปัญหาอะไรต้องดูแลยังไงไม่เข้าใจก็ ถามไถ่มาได้นะครับ กรุณาใช้ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด แปด หนึ่ง นะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด แปด หนึ่ง ส่งข้อความมาเลยครับ กรุณาหลีกเลี่ยงการโทรศัพท์โดยไม่จำเป็นนะครับ และก็ท่านที่ ส่งข้อความเข้ามาถามเราจะไม่ได้ตอบท่านทางนั้น ถ้าอยากจะเร็ว ต้องติดตามสดทาง Facebook จันทร์พุธศุกร์ จันทร์ศุกร์ ทุ่มครึ่ง วันพุธหนึ่งทุ่ม นะอันนั้นนะเร็วแน่นอนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์